8 เหตุผลครับที่คอร์สคณิตศาสตร์ของสถาบันเพราะฝันครับได้รับการอวยยศและเป็นที่หนึ่งในย่านหนองแขมครับ เพราะว่าข้อที่1ครับจากเด็กที่ไม่ชอบนะฮะคณิตศาสตร์เนี่ย จากไม่ชอบนะฮะเปลี่ยนเป็นรักเลยฮะ เปลี่ยนเป็นรักในวิชาคณิตศาสตร์ครับเราทำมาแล้วครับเราทำมาได้แล้วครับน้องๆพูดไปเลยว่าอุ้ยไม่รู้ไม่ชอบเกลียดคิดไม่ออกเปลี่ยนเป็นรักเลยเรียนคณิตศาสตร์กับเรารักเลยครับเพราะเรามีเทคนิคพิเศษนะฮะว่าคณิตศาสตร์ไม่ได้ยากคณิตศาสตร์อยู่รอบตัวน้องๆนี่แหละนะครับเป็นสิ่งที่เป็นในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่น้องพบเจอรักได้เลยครับมันไม่ได้ไกลตัว ข้อ2ครับเรียนแล้วเกรดเพิ่มขึ้นเฉยเลยนะ ตั้งแต่อนุบาลนะฮะรวมถึงคอร์สตั้งแต่คอร์สอนุบาลจนถึงสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลยนะครับรวมถึงในมหาวิทยาลัยด้วย เรียนแล้วเกรดขึ้นก็ต้องรักสิครับจริงไหมฮะตอนแรกไม่รักเกรดน้อยเกรด1 1.5 ไม่เอาไม่ชอบนะครับเรียนแล้วไม่ success เรียนแล้วไม่ประสบความสำเร็จใครจะไปชอบล่ะครับเราแก้ปัญหาได้ทำได้ ทุกคนชอบครับข้อ3ครับพอเรียนคณิตศาสตร์ปุ๊บเนี่ย รักเราเพราะว่าทำให้เมื่อกี้เกรดเพิ่มแล้วนะตอนนี้สอบติดเลย สอบติดตามที่ตัวเองฝันเลยนะครับ อยากเข้าป.1 โรงเรียนนี้เพราะเพื่อนไปกันเยอะม.1 ไปนี่โหเพื่อนยกกันไปทั้งห้อง อยากติดโรงเรียนดังๆกับเขานี่ม.4 ด้วยย้ายโรงเรียนซะหน่อยอยากเปลี่ยนแผนรวมถึง การกำหนดชีวิตชะตาน้องเลยนะในการทำงานนั่นก็คือมหาวิทยาลัยนะครับถ้าคณิตศาสตร์เป็นวิชาหนึ่งที่ทำให้น้องสอบติดเพราะว่าเป็นวิชาหลักด้วยถูกไหมฮะ น้องก็ต้องรักคณิตศาสตร์ทันทีฮะ ต่อไปไปดูข้อที่4ครับสอบติดมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วยนะฮะเมื่อสักครู่ติดคณะ ที่ฝันตอนนี้ทั้งคณะแล้วก็มหาวิทยาลัยในฝันด้วยทำให้ตอบโจทย์เลยถูกไหมฮะวิศวะ แพทย์ สายการแพทย์ทั้งหมด สายการวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เป็นคณะในฝันน้องคณิตศาสตร์คือตัวตัดเกรดน้องเลยนะครับ พอน้องเข้าไปเรียนเนี่ยน้องก็ต้อง เรียนตัวนี้อีกอยู่ดีนะครับเป็นวิชาบังคับนะครับน้องครับ ถ้า พี่เป็นส่วนหนึ่งในทำให้น้องเนี่ยรักได้เนี่ยก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ข้อ5ฮะที่นี่เราทำให้น้องนั้นมีกระบวนการคิดอย่างมีเหตุผล แล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ในการใช้ชีวิตได้จริงๆก็เหมือนสอดคล้องข้อที่1นะครับ ถ้าจะรัก ได้เนี่ยมันก็ต้องมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องรักนะครับก็ต้องเป็นเรื่องใกล้ตัวเขานะครับก็แอบพูดชิงข้อ1ไปแล้วก็แตกออกมาเป็นข้อย่อยแบบนี้ให้นะครับข้อ6ฮะ คือเน้นความเข้าใจมากกว่าท่องจำครับ
Wow.
เมื่อมันเป็นสิ่งที่รอบตัวของน้องใช่ไหมฮะ น้องก็ต้องอาศัยการเข้าใจมากกว่าท่องจำอยู่แล้วนะฮะ เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราสัมผัสเราเจอกันทุกวันมันเป็นสิ่งที่น้องเจออยู่แล้วพบปะเข้าใจได้ง่ายอยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องท่องจำครับ ยกเว้นท่องสูตรนะฮะ ท่องสูตรนี้มันก็ต้องท่องกันนิดนึงนะฮะ ที่เหลือเน้นเข้าใจครับ ไม่ต้องท่องอะไร ข้อ7ครับ ถ้ามันจำเป็นต้องท่องเนี่ย เราก็จะมีเทคนิคในการจำนะครับ ทำยังไงให้จำได้แม่น จำได้ทน จำได้นานนะ เอาไหมนะ จำได้แม่น จำได้ทน จำได้นาน จำได้แม่น จำได้ทน จำได้นาน นะครับ ก็อย่างที่เมื่อสักครู่บอก ถ้าบางอย่างมันต้องจำ ก็คงเป็นเรื่องสูตร เราก็เหมือน ร้องเพลงให้ด้วย ร้องเพลงใส่เทคนิคทำนอง นะครับ เพื่อให้จำได้แม่น จำได้ทน แล้วก็จำได้นานด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อ8 ก็คือ เข้าใจกระบวนการในการแก้โจทย์ปัญหาครับ ไม่ใช่ 1 ไป 2 2 ไป 3 น้องเจอแบบนี้ต้องไป step 1 ไป step 2 บางทีเขาเอา 3 ขึ้นมาก่อน 2 2 ขึ้นมาก่อน 1 จะไปแก้ได้ไง ก็ถ้าเข้าใจจริงอ่ะ ก็จะเป็นเหตุและผลนะครับ ก็จะทำให้ เข้าใจหลักการอย่างแท้จริงนะครับ นี่ก็คือ 8 เหตุผลนะครับว่าทำไมคอร์สคณิตศาสตร์ของพี่ยุทธเนี่ย ถึง ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ก็ เวลาเราสอนเราจะสอนกันแบบนี้ นี่คือเหตุผลแบบนี้นะครับ 8 เหตุผลหลักเลยที่เราทำให้เป็นคอร์สยอดสุดของเรา ขอบคุณครับ